วิธีการสร้างภาพ Pop up ซึ่งให้ภาพโผล่ออกมานะครับ จาก หน้าจอโทรศัพท์มือถือแบบนี้นะครับ หรือแบบนี้ครับ ภาพปลาฉลาม โผล่ออกมาจากหน้าจอนะครับ หรือแบบนี้ นะครับ ปลา โลมานะครับโลมา กระโดด โผล่ออกมาจากหน้าจอแบบนี้นะครับเป็นภาพ ป๊อบอัพ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่าน มาสร้างภาพ ป๊อบอัพ ด้วย Canva ครับ แต่ก่อนจะไปเรียนรู้นะครับฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการ สร้างสื่อดีๆ นะครับ สำหรับช่องครูอุดรสอนออนไลน์ ด้วยนะครับ พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ เราเปิด Canva ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่ Presentation นะครับ จากนั้น ไปที่องค์ประกอบนะครับองค์ประกอบตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปพิมพ์ค้นหา เอาพิมพ์ค้นหา ว่า Mobile Phone ก็แล้วกันนะครับ Mobile Phone Enter เข้าไปครับ แล้วก็มาเลือก ภาพถ่ายนะครับ แล้วก็ เลื่อน ไปเลือกเอาภาพ เป็น ฉากหลังนะครับ เราจะเอามาเป็นภาพพื้นหลัง เป็นภาพนี้ก็แล้วกันนะครับ คลิกเลือกเข้ามาครับ จากนั้นเราก็ ขยายให้เต็มนะครับขยายให้เต็ม เสร็จแล้ว มาที่องค์ประกอบอีกนะครับองค์ประกอบอีก แล้วเราก็ไป พิมพ์ค้นหา เอาเป็น โลมากันเลยกันนะครับ Enter แล้วก็ไปที่ภาพถ่ายนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกเอานะครับจะเอา ภาพโลมาตัวไหนนะครับ เอาโลมาตัวนี้ก็แล้วกันครับ คลิกเข้ามาครับ แล้วก็ ลากมา ใส่หน้าจอ ที่เป็น โทรศัพท์มือถือนะครับ จากนั้น ก็ มาที่โปร่งใสลองปรับลองดูครับ นี่นะครับ เราก็ เลื่อน ว่าเราจะให้กระโดดจากตรงนี้ครับ นี่นะครับ งั้นเราก็ ได้แล้วนะครับ ขอเลื่อนอีกนิดนึงนะครับ ประมาณนี้กัน หัวของโลมาก็จะโผล่ออกมานะครับ ส่วนหางนะครับก็จะอยู่ในจอแบบนี้นะครับ เราก็จะเอาประมาณนี้นะครับ เรามาที่โปร่งใส แล้วก็ปรับลงหมดเลยนะครับเป็นศูนย์เลยครับ จากนั้นครับมาที่องค์ประกอบครับ เราก็มาเปลี่ยน มาค้นหาองค์ประกอบ เอาเป็น องค์ประกอบ มาที่ เชฟนะครับหรือรูปทรงครับคลิกครับ รูปทรงเข้ามา เปลี่ยนสีรูปทรงเป็นสีขาว หมุนครับ ขยาย ยืดออกครับยืดออก แล้วก็ ปรับนะครับ เพื่อ เอามาปิดนะครับ ตามขอบ ของจอนะครับ ก็ เลื่อนมาอีกนิดนึง จากนั้นก็ยืดออกครับ จากนี้ก็ปิดให้หมดเลย ครับ ต่อมาเราจะใช้ รูปทรงตัวเดิมก็ได้ครับ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ คลิก ทำสำเนาครับ ซ้ำสำเนา ลากมาครับ ประมาณนี้นะครับเราย่อลง นิดนึงก็ได้นะครับเพื่อให้เห็นพื้นที่ ในการทำงานนะครับ จากนั้นเราก็ ทำซ้ำอีกครับ ทำซ้ำ ลากลงมา ปิดไว้ประมาณนี้ ตรงนี้ก็เลื่อนเข้านะครับ ปิดไว้ครับ จากนั้นเราก็ทำซ้ำอีกครับ ก็ เลื่อนมาครับ หยิบด้านบน ปรับ หมุน ทิศทางให้ได้นะครับ ปิดประมาณนี้ โอเคน่าจะได้แล้วนะครับจากนั้น เราก็ คลิกตรงกลางนะครับตรงกลางรูปนี้นะครับเราปรับความโปร่งแสงโปร่งใส เพิ่มขึ้นให้เต็มครับเต็ม เสร็จแล้วครับเรามาที่แชร์ แล้วก็มาที่ดาวน์โหลด เลือกเป็น PNG มีหน้าเดียวก็ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรนะครับ ก็คลิกดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเรียบร้อยครับคลิกที่ดาวน์โหลดมานะครับ ดีไซน์นี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อไม่เป็นไรนะครับคลิกลากมาครับ เอามาลง ฝั่งดาวน์โหลดนะครับ คลิกดาวน์โหลดดูว่ามาหรือยัง อันนี้ยังไม่ใช่นะครับยังแสดงว่ายังไม่มา เรามาเอาที่ อัปโหลดไฟล์ก็ได้นะครับ เราก็ไปเอาที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับ Open เข้ามาครับ นี่เข้ามาแล้วนะครับ จากนั้น เรามาที่ Presentation ของเรานะครับ เราก็ลบ รูปทรงสีขาวที่เราเอามาปิดเนี่ยครับลบออกเลย ลบ ตัวนี้มันทับกัน จากนั้นครับ เรามาเอา ภาพที่เราสร้างเมื่อสักครู่นะครับดาวน์โหลดไปแล้วครับ คลิกครับ แล้วก็ เอามาปิดลง ให้เต็มเลยครับ ปิดลงให้เต็มนะครับ จากนั้นครับ เรามาที่ background remove ครับคลิก background remove ก็คือเราจะลบฉากหลังออกไป ลบเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้น เราคลิกตรงนี้นะครับ ลากเข้ามาเลยครับเข้ามาชิด ตรงนี้ก็ลากเข้ามาชิด ด้านบนชิดอยู่แล้วนะครับไม่เป็นไร จากนั้น เรามาที่ตำแหน่งครับ จากนั้น เรา คลิกขวาครับ มาที่ layer แสดง layer ตอนนี้ เราจะเอา รูปนี้นะครับ ขึ้นก่อนนะครับคลิก แล้วก็เอาขึ้นมา นี่นะครับ เพราะเราจะ remove background ตัวนี้ครับ จากนั้นครับเรามา remove background ครับ remove background โอเค remove ไปแล้วจะสังเกตว่ามันยังมีส่วนที่ ส่วนนี้นะครับมันยังโผล่ออกมา เราก็ มาที่แก้ไขครับ แก้ไขรูปภาพมา remove background ตรงนี้ครับ remove background นะครับ จากนั้นเราก็ ลบนะครับ มันโผล่มาประมาณนี้ ประมาณนี้นะ ลองดูครับ พอดีเลยนะครับโผล่ออกมาประมาณนี้ ต่อจากนั้นครับ เราเริ่มได้แล้วนะครับ ปลาโลมากระโดด ข้าม ไม้นะครับ กระโดดสูงแล้วกันนะครับ มันโผล่ออกมาจาก โทรศัพท์มือถือเลยนะครับ จากนั้น เราก็คลิกที่ พื้นหลัง นะครับ ภาพพื้นหลังนะครับ มาที่แก้ไข แล้วก็มาที่ Magic Grab นะครับ Magic Grab มา ตรงที่ คำว่าคลิกนะครับคลิกนี้นะครับ แล้ว เราก็ มาคลิกที่รูปโทรศัพท์นะครับ นี่นะครับเราจะแยกรูปโทรศัพท์นี้ออกจาก พื้นหลังนะครับ คลิกเสร็จแล้วเราก็เลือกครับ ที่จะแยก รูปโทรศัพท์ออกก็เนื่องจากว่า เราจะ ปรับ ภาพพื้นหลังนะครับให้เบลอลงไปนะครับ แต่ ภาพโทรศัพท์เราจะไม่เบลอนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเลือก Magic Grab นะครับที่รูปโทรศัพท์นะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นครับ คลิก พื้นหลัง นะครับคลิกพื้นหลัง แล้วก็ มาดูที่ layer อีกครั้งครับ แสดง layer เอาภาพโทรศัพท์นี่นะครับ layer โทรศัพท์นี่นะครับ เอาลงมาไว้ ตรงนี้ครับ นี่เป็นลำดับที่ 3 นะครับ เป็นลำดับที่ 3 เสร็จแล้วคลิกพื้นหลังนะครับ มาแก้ไข แล้วก็ มาที่เบลอครับเบลอพื้นหลัง ทำไมต้องเบลอก็เพื่อ จะให้เห็นภาพโทรศัพท์ที่มีปลาโลมากระโดดอย่างชัดเจนนะครับ เบลอนี่เลือกทั้งภาพนะครับทั้งภาพ แล้วก็เบลอลงประมาณสัก 25 เป็นไง 25 ก็ได้ครับ โอเค เรียบร้อย เบลอครับจากนั้น มาที่ แก้ไขนะครับแก้ไข เราจะ ทำให้เป็นภาพขาวดำก็ได้นะครับเพื่อจะเห็นได้ชัดยิ่งขึ้นอีกครับ มาที่ Duotone นะครับ แล้วเราก็เลือกกำหนดเองนี่ มันก็จะเป็นภาพขาวดำแบบนี้นะครับก็จะเห็น ภาพ โลมากระโดด ในโทรศัพท์มือถืออย่างชัดเจนนะครับชัดเจนยิ่งขึ้น นะครับ ถ้า เราจะให้เห็นเป็นภาพขาวดำแบบนี้ก็ได้ หรือ เราไม่ต้องการก็ได้เพราะว่ามันเห็นชัดอยู่นะครับอย่างเช่น มันเห็นชัดอยู่ผมก็เอาตัวนี้เอาแบบนี้เลยก็ได้นะครับ นี่ครับ ดูผลงานครับ นี่นะครับ โลมากระโดดครับ อ๋อขออภัย ตรงนี้ก็มันโผล่ขึ้นมานิดนึงนะเราก็ปรับแก้มันก็ได้นะครับปรับแก้มันสักหน่อย คลิก มาที่ layer แสดง layer ลงมาตัวนี้ ครับ แล้วก็มาแก้ไข ครับมาที่ background remove นะครับ เราก็ลบเนี่ย มันก็จะมาประมาณสักตรงนี้นะครับลบออกครับ ลบออก ลองดูซิ โอเคเรียบร้อยครับ ดูอีกรอบ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นครับ เราก็ตั้งชื่อ แล้วก็แชร์ เราก็ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดเป็น PNG นะครับ ก็ดาวน์โหลดนะครับก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ นี่คือวิธีการ สร้างภาพป๊อปอัพนะครับ ลักษณะ เป็นภาพโผล่ขึ้นมาจากโทรศัพท์มือถือนะครับ โดยการใช้ Canva ในการสร้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ